เอาละขว้างระเบิดใส่เฮ้ยมันเป็นตัวกินระเบิด เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะแปงนะครับกับเกม Swamp Attack สอง เอาชีวิตรอดจากหนองบึงมรณะภาคที่สองกันในตอนที่สามกันแล้วนะครับผม แม่สำหรับใน part ที่แล้ว ก่อนที่เราจะจบกันไป เราก็ได้ปลดล็อกตัวละครตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าสาวดัดฟัน แล้วก็ใช้อาวุธเป็นที่ปิ้งขนมปังคนนี้ ระดับ Legendary ซะด้วย ว่าแล้วก็อัปเกรดไปเลยละกัน มาปึ๊บ อุ้ยดูหน้า <laughs> เป่าหมากฝรั่งสำหรับใน part นี้นะครับ เจ้าพวกจระเข้สุดชั่วร้าย จะมีแผนการยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการต่อสู้กับเหล่าสัตว์ร้ายในวันนี้ มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ด่านที่สิบเก้าลุย นี่โอ้โหหน้าตาเกี้ยวกาดเหลือเกินชาปุ้งโอ้ยเฮ้ยยิงแบบว่าเป็นปืนไฟ <laughs> ดูสิโอ้โหอย่างโหดนะผมมา reload ขนมปังอย่าปับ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 แม่พวกจระเข้นี่ไหม้ไฟให้หมดแต่รู้สึกว่าฝนตกแบบนี้แม่ไฟนะครับจะไหม้แบบว่าไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่โอ้โหใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยมาใกล้มาเยอะอือหือความสามารถพิเศษก็คือการทำให้เจ้าพวกนี้ติดไฟนะครับแม่ใช้ได้อยู่เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดอีกสักหน่อยเพราะว่าเจ้าพวกนี้มันเก่งขึ้นแล้วเล่นแบบธรรมดานะครับน่าจะแบบว่าชนะได้ไม่ง่ายครับผมเอาละระเบิดมือขว้างไปตูมโอ้โหอย่างแรงครับผมแม่เป็นระเบิดที่รุนแรงใช้ได้เอาละไปกินอีกลูกนึงตูมมากระดองหลุดไปสิมาเลยเจ้าจระเข้วันฝนตกอ่าเรียบร้อยเตรียมนะครับผมฮึบอือขว้างระเบิดไปแล้วแม่ใส่เจ้าหนูหน้าสั่นไปเลยฮึบตูมอีกนัดหนึ่งเอาละตอนนี้โยนไปอีกปาบตายให้หมดแม่ค่อยๆไหม้ไฟนะครับผมตัวระดับตำนานอืมใช้ได้นะเนี่ยแต่ความแรงยังไม่มากพออืมเดี๋ยวจะต้องอัปเกรดให้มากกว่านี้โอ้โหเปลืองขนมปังจริงๆสามตัวเลยล่ะดูสิฮึบได้เงินอ่าได้ตัวละครนี้มาอีกแล้วใช้ได้ยอดเยี่ยมโอ้โหอัปเกรดได้พอดีนี่ครับผมอัพไปเลยฟรึบอืมคราวนี้ต้องใช้ชิ้นส่วนสิบห้าปืนความแรงก็กลายเป็นหนึ่งดาวครึ่งทดสอบกันที่ด่านที่ยี่สิบกันต่อโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นท่อที่มาอยู่ในหนองบึงอาจจะมีตัวอะไรออกมาได้ด้วยโอ้ยไอ้พวกนี้แม่มันมาใกล้โอ้โหเป็นทางลัดของเจ้าพวกนี้งั้นสินะขอจัดการตัวนี้ก่อนเออแล้วก็โอ้โหมีพวกยุงแม่มาปั่นป่วนอีกเฮ้ยไอ้ยุงตัวนี้ตอดเหลือเกินปับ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 ยิงจระเข้ยิงเจ้ายุงโอเคมาจัดการยุงก่อนตามด้วยเจ้าหนูโอ้ยเยอะแยะแบบนี้ขว้างระเบิดไปตุ้มหนึ่งมาจากนั้นก็สาดเข้าไปป๊บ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 โอ้โหอย่างเยอะเฮ้ยจะถล่มแล้วไอ้จระเข้ใจเย็น <laughs> ดูสิฮึบเอาระเบิดไปกินปับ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 เออดูสิเลือดไม่ค่อยจะพอครับผมขอฆ่าเจ้าหนูก่อนนั่นแหละจากนั้นก็เก็บสะสมระเบิดตูมสตันเอ้ยอย่าพึ่งป้อมของข้ากำลังจะแตกพ่ายมาขว้างระเบิดไปก่อนปึ๊บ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 เจ้าหนูเจ้าหนูเออหืยขว้างระเบิดปึ๊บตูมเออสตันอยู่ปั๊บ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 เฮ้ยเจ้ายุงเจ้ายุงโอ้โหใจเย็นนะเพื่อนขว้างระเบิดใกล้ๆเออฟรีครับผมแม่เสียเลือดไปเลย ปะโถเอ้ยทำไมแกมันโหดขนาดนี้เป็นระดับตำนานก็จริงแต่ว่าความแข็งแกร่งยังไม่เพียงพอเราต้องอัปเกรดให้มากกว่านี้มาขอดูหน่อยสิคราวนี้ฟรืบได้เงินคุณลุงมาแล้วก็คนนี้อืมใช้ได้อยู่สำหรับตอนนี้ก็เป็นด่านที่ยี่สิบเอ็ดมาเลเวลสี่ครับผมปรืบเลเวลห้าเมื่อไหร่นะเก่งขึ้นแน่นอนเออนี่ครับผมวิเงินไม่พอใกล้จะเป็นเลเวลห้ากันแล้วสงสัยต้องไปเก็บเงินกันหน่อยใช้คุณลุงขนดกกันต่อเอาชีวิตรอดในหกสิบวินาทีโอ้โห วันนี้ช่างมีหมอกหนาจริงๆทำให้มองแทบไม่เห็นมากำจัดเจ้าหนูไปก่อนฮึบปุ้ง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 โอ้โหยิงแบบโหดมากฮึบปุ้งปุ้งปุ้งวางระเบิดปาบนี้ระเบิดเพลิงมันไล่กันหืมมีเจ้าตัวนี้แอบแฝงมาด้วยโอ้โหเอาละเจ้าหนูแอบอยู่ตรงนี้มองแทบไม่เห็นโอ้โหจระเข้ขอสอยมันก่อนมาไอตัวขว้างระเบิดมันมาใกล้อืมใจเย็นเฮ้ยขว้างระเบิดไปแนวหลังเออเดี๋ยวผมไม่ไฟไปดิไม่ไฟไปดิมาขว้างเรื่อยๆขว้างเรื่อยๆตอนนี้ก็โอ้โหยิงด้านหน้าก่อน เฮ้ยด้านหลังมาถี่มากฮึบขว้างไปแล้วมาใจเย็นฮึบปุ้ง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 โอ้โหโอ้โห จะไหวไหมเนี่ยต้องไหวอยู่ต้องไหวเออเอ้ยหกสิบวิอุ้ยขอบคุณมากที่มาช่วยฮึบได้เงินเท่าไหร่เอ่ยสิบห้าโอ้ย pepper มาอีกแล้วยอดเยี่ยมอยากจะได้เจ้า pepper เยอะๆเพื่อความแข็งแกร่งของทีมผู้พิทักษ์โลกโอ้โห คราวนี้นะครับผมเป็นด่านที่มีหัวกะโหลกท่าทางจะไม่ง่ายอย่างแน่นอน Turn out Monster นี่ปั๊บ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 โอ้โหจระเข้แม่ตัวนี้ว่องไวหายไปนานเลยนะเพื่อนไปพักฟื้นอยู่ล่ะโอ้โหพวกยุงก็โผล่มาถี่เหลือเกินเฮ้ยเจ้าหนูนี่สอยเจ้าหนูไปก่อนเอาละจระเข้มันมาใกล้แล้วเราต้องมองดูให้ดีฮึบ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 สอยยุงสอยยุงไปเออใจเย็นใจเย็นมันมาใกล้อือหือตัวหมวกเหล็กซะด้วยปับปับปับเออเออวางระเบิดไปแนวหลังเออยิงเจ้าหนูก่อนนั่นแหละสอยล่วงโอ้โหชิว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 มันมาเยอะมันมาเยอะนายต้องระวังตัวด้วยฮึบขว้างระเบิดตูมเฮ้ยสอยยุงก่อนแม่เจ้ายุงมันปั่นป่วนอือหือเจ้าหนูใส่หมวกเหล็กแม่มันจะอึดขึ้นไปไหนอือหือเฮ้ยมาใกล้ปับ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 สอยแบบมองไม่เห็น โอ้โห ยังรอดอยู่คือจึ๊บนี่สามตัวดูกล่องหน่อยสิเฮ้ยกล่องพิเศษมาแล้วได้เงินสี่สิบสองโอ้โหชิ้นส่วนโคตรเยอะแล้วก็เปปเปอร์นี่คุณลุงขนดกเป็นไงล่ะได้กล่องพิเศษกันด้วยสำหรับตอนนี้ก็มาอัปเกรดคุณลุงปืนกลไปเลยเพื่อนจืบเลเวลห้าดูสิ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเป็นกิ้งก่า chameleon เป็นสัตว์เลี้ยงที่ทำอะไรกันได้อ๋อช่วยกินยุงกิ้งก่า chameleon จอมตะกะก็ดีเหมือนกันนะเจ้ายุงชอบมาปั่นป่วนเราจะได้ไปยิงอย่างอื่นกันบ้างว่าแล้วก็มาใช้คุณลุงคนนี้กันเลยคุณลุงสโลโจอี้ถูกลืมหายไปแล้วตอนนี้อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ชิ้นส่วนมาเยอะปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสกังตัวตดเหม็นโอ้โห The Little Stinker อะไรเนี่ยโอ้โหมีการอุดจมูกไม่อยากดมกลิ่นตดของตัวเอง <laughs> นอนตายไปเออตอนนี้ปืนของข้าค่อนข้างจะรุนแรงมีการ critical แล้วก็ยิงระเบิดที่สุดยอดหุ้ยทำไมกิ้งก่า chameleon ไปห้อยหัวแบบนั้นนายเป็น ค้างคาวหรือยังไง <laughs> เฮ้ยจุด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 ยิงมันเจ้าสกังเออโอ้โหตัวปาระเบิดใส่หมวกมาด้วยโมโรท็อปต้องมาแล้วตอนนี้อุ้ยไหม้ไฟไปสิปับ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 เฮ้ยระวังนะมันจะตดมันจะตดอื้อหือคว้างระเบิดตูมเอาละยิงเข้าไปสาดไม่ยั้งปึ๊บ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 ปุ้ง คว้างระเบิดขวดอือตอนนี้ฮึบเอาระเบิดไปกินอีกลูกหนึ่งเป็นไงเจ้าสกังแสนกระจอกเปิดไปได้เงินโอ้โหคนนี้อีกแล้วแล้วก็ได้เพชรใช้ได้นะเนี่ยคราวนี้ก็เป็นด่านที่ปกป้องไข่คนที่จะเหมาะก็ต้องเป็นคุณลุงคนเดิมป่ะลุยเลยละกันโอ้โห มาอุ้ยเจ้าไก่แม่ทำไมจัดเรียงแบบนี้มันปกป้องยากเขาจะไม่เอ่ยโอ้โหเดี๋ยวดูสิ chameleon กินยุงเออเรียบร้อยเป็นแบบนี้นี่เองเดี๋ยวผมเราก็แม่ต้องช่วยมันยิงด้วยอืมสุดยอดนายมีประโยชน์อย่างที่คิดจริงๆเอาละตอนนี้ขอยิงเจ้าเต่าไปก่อนโอ้โหมันไปไกลอืมมันอยู่ไกลลิ้นของ chameleon ไม่ถึงเฮ้ยไอเต่าอย่ามายุ่งฮึบอืมไอยุงพวกนี้เฮ้ยไอเต่า ใจเย็นใจเย็นปั๊บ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 อืมวางระเบิดมาหลายตัวละเพื่อนไม่ไฟไปซะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสอยสอยยุงไปก่อนจากนั้นก็โอ้โห อะไรวะเนี่ยยุงมาเยอะปึ๊บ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 เฮ้ยสอยด้านล่างแป๊บนึงอือเออเจ้าจระเข้ใส่หมวกเหล็กสามตัวอืมโอ้โหเพิ่งโผล่ตายด้วยเดี๋ยวผมเฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมด้านบนอย่าลืมด้านบนฮึบคว้างระเบิดลัวๆฮึบคว้างอีกลูกนึงปับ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 ระหว่างนี้ยิงยุงไปด้วยเออยุงสตันเฮ้ยใจเย็นอืมโอเค อุ้ย เหนื่อยเหลือเกิน เปิดกล่องครับผม ปึ๊บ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 ยอดเยี่ยม ยังเหลืออีกหลายด่านเลยนะ เล่นด่านที่ ยี่สิบห้า กันต่อ มาปั๊บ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 อืม ถ้ายิงยุงได้ก็ยิงยิงไปก่อนเออโอ้ยทำไมจระเข้พวกนี้ เฮ้ย เหมือนสีผิวจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ เฮ้ย ขอสอยเจ้าหนูตัวนี้ก่อน อืมเอ้ย อย่าพึ่งระเบิดตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะต้องรีบอัปเกรดคุณลุงคนอื่น เพื่อปลดล็อกความสามารถพิเศษอื่นๆนะครับผม มาตอนนี้ปึ๊บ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 เออสอยให้หมดขว้างระเบิดไปแล้วนี่โดนยุงด้วย โอ้โหมันมาแบบกระจายจริงๆเดี๋ยวผม เราจะต้องค่อยๆสอยพวกมันยาบอือหือตายตายอือหือเรียบร้อยชิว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 นี่ยิงระเบิดมาขว้างโมโลทอฟไปก่อนการขว้างค่อนข้างจะเชื่องช้าเล็กน้อย เออโผล่มาแล้ว นี่โยนนำไปก่อนเลยพวกระเบิดต่างๆ ปาบเจ้าหนูมาเจ้าหนูเออแล้วก็ยิงปั๊บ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 นี่สอยให้หมด ฮึบระเบิดปิดท้ายโอ้โหมันจริงๆกล่องอะไรเอ่ยกล่องเหมือนเดิมอุ้ยสโลโจอี้มาอีกแล้วเปปเปอร์สุดยอดครับผมคุณลุงคนนี้หัวใจหมดแล้วขอกลับมาเปลี่ยนใช้เป็นเปปเปอร์ละกันถ้าเลเวลห้าจะปลดล็อกอะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกันนะอัปเกรดไปก่อนป้าบนี่เป็นสองดาวกันหมดเล่นด่านที่ยี่สิบหกกันเลยมาแล้วโอ้โหทำไมท่อมันอยู่ตรงนี้ใจเย็นใจเย็นปั๊บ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 อือปืนเพลิงโอ้โหบรรลัยกันยาปั๊บปั๊บปั๊บ reload อาจจะช้านิดหน่อยแต่ว่าความสามารถไม่ธรรมดา นี่ความสามารถในการไหม้ไฟยอดเยี่ยมแน่โอ้ยมันขว้างระเบิดใส่ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเจ้าพวกนี้อืมอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห เจ้าเปปเปอร์ควรจะเก่งมากกว่านี้นะ ตอนนี้ก็เอาระเบิดไปกินตูมพอไหม้ไฟเสร็จปุ๊บก็ใช้ระเบิดอืมปิดท้ายเอาละตอนนี้สาดกระสุนปึ๊บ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 เฮ้ยจัดการตัวนี้ก่อน แม่ชอบแบบว่าแอบออกมาจากท่อโอเคครับผมขว้างระเบิดตูมให้มันสตันแล้วก็ไหม้ไฟไปซะตัวนี้นะครับผมต้องเน้นการใช้ระเบิดที่ค่อนข้างจะถี่นิดหนึ่งไม่งั้นไม่ค่อยจะมีประโยชน์ฮึบอืมตายครับผม โอเคฮึบขว้างระเบิดไปตูมเฮ้ยใจเย็นตัวนี้เฮ้ยเอ้ยเกือบขว้างใส่หน้า ฮึบขว้างระเบิดไปอีกแล้ว ระเบิดไปอีกลูกหนึ่งเออสอยมันนั่นแหละตายซะโอ้ยเหนื่อยจริงๆเราคงต้องไปเก็บการ์ดให้มากกว่านี้นะครับผมเฮ้ยได้เจ้าเปปเปอร์สี่ใบเออใช้ได้อยู่เอาอีกสักสามด่านดีไหมน่าจะดีเหมือนกันนะจะได้เปิดกล่องพิเศษอยู่กับเจ้าเปปเปอร์เหมือนเดิมฮังเกอร์เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นแมลงวันกลายพันธุ์หรือเปล่าโอ้โห มาแล้วเจ้าไฟปั๊บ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 อืม ล่วงน้ำไปซะโหยต้องสอยมันก่อน ไม่รู้ว่าความสามารถมันคืออะไร เฮ้ย เจ้าหนูใจเย็นใจเย็นปั๊บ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 นี่ เอ เจ้าตัวนี้ไม่เห็นทำอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย ขว้างระเบิดใส่เจ้าหนูตัวนี้ เออเออยิงเข้าไปปั๊บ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 แม่เจ้าหนูตัวนี้น่ารำคาญเหลือเกิน เอาละขว้างระเบิดใส่เฮ้ย มันเป็นตัวกินระเบิด โอ้โห ถ้าจะขว้างระเบิดเราจำเป็นต้องฆ่าเจ้าไฟไปก่อนนะ ไม่งั้นไม่สามารถขว้างระเบิดได้ ตายให้หมด ตายให้หมด โอ้โห ใจเย็นใจเย็น ฆ่าไอ้นี่ก่อน ไอ้ไฟไอ้ไฟอือหือไอ้ไฟ เฮ้ยไม่ไฟไปดิเออตายเอ้ยระเบิดหลายๆลูก มาสอยเจ้าหนู โอ้โห critical ไม่ไฟ แล้วก็จัดการเจ้าจระเข้เหือ แม่เจ้าเปปเปอร์ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับปึ๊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 บด่านที่ ยี่สิบแปดครับผม งั้นก็ใช้เป็นคุณลุงคนนี้ละกัน มีหัวกะโหลกแบบนี้ท่าทางจะไม่ง่าย มาปั๊บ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 เออต้องยิงแบบนี้ มันถึงจะสะใจ เอาละปึ๊บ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 แม่เจ้าเต่าตัวนี้ค่อนข้างจะอึดน่าดู โอ้โห ทำไมงวดนี้จระเข้มันอยู่กันกระจัดกระจายจริงๆ ปัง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 โอ้โห มันเริ่มมาเยอะเฮ้ยขว้างระเบิดไปก่อนอุ้ยสกังมันตดเหม็น ใจเย็นใจเย็นอื้อหือความอึดก็ใช่ย่อยนะเนี่ย เอาละตอนนี้ขว้างระเบิดไฟ โอเคสอยจระเข้ด้านหน้าไปก่อน เราต้องใจเย็นๆในการเล่นปึ๊บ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  ฮึบขว้างระเบิดตูมมา ไอ้สกังโอ้โหตีโคตรแรงแม่พลังตดแสนรุนแรงจริงๆเฮ้ยเฮ้ยสอยมันอื้อเอายุงก่อนเออแล้วก็ขว้างระเบิดเพลิงไอ้ไอ้ไฟมันมาแย่งกินระเบิดไปอีกแล้วโอ้โหโอ้โหนี่แน่สอยยุงสอยยุงสอยสกังสอยยุง ยิงไม่ทันแล้วตอนนี้เออปับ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 อืมเฮ้ยขว้างระเบิดใกล้ๆนี่ เผาผลาญมันไปซะเออ เรียบร้อยอุ้ยเกือบแย่ครับผมดูสิเฮ้ยกล่องพิเศษนี่ แล้วไงต่อป๊าบได้เงิน เฮ้ยคนใหม่ครับผมฟรอสตี้คุณลุงปืนหิมะอย่าบอกนะทำให้ศัตรูติด slow ได้ด่านที่ ยี่สิบเก้าครับผมนี่เลยครับอัปเกรดไปก่อนป๊าบเดี๋ยวเราค่อยลองใช้กันใน part หน้าละกันสำหรับตอนนี้นะครับขอเก็บไว้ก่อนปิดท้ายด้วยคุณลุงคนนี้ด่านที่ ยี่สิบเก้า เพื่อรับกล่องโอ้โห ตัวนี้อัปเกรดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอย่าบอกนะเราสามารถทำลายท่อได้ปั๊บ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 อืมอย่างนี้นี่เองเพิ่งรู้นะเนี่ย สบายสบายบอกเลยตอนนี้ปึ๊บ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 เฮ้ยสตันแม่ตัวนี้เป็นตัวที่น่าจะชื่นชอบที่สุดในตอนนี้นะส่วนคุณลุงอีกคนเรายังไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวต้องมาดูกันใน part หน้าครับผมตอนนี้เราจะฆ่าเจ้าพวกนี้เพื่อเปิดกล่องพิเศษปั๊บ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 มาเยอะมาเยอะระเบิดขวดไปทีนึงเฮ้ย ต้องขว้างสองขวดอหือฆ่าเจ้าหนู นั่นแหละป๊าบเจ้าหนูตัวนี้ชอบสอยทำให้บ้านเป็นรูเฮ้ยตัวสุดท้ายครับผมเป็นไงเลือดแทบไม่ลดเย้ สามตัวดูสิโอ้โหคุณลุงได้ตามนี้มาแล้วกล่องพิเศษปรืบยี่สิบเจ็ดเฮ้ยฟอร์ตี้นะได้อัปเกรดอีกแล้วคราวนี้นะครับได้ใช้ประโยชน์แบบเต็มที่แน่นอนโอเคนะครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงด่านที่สามสิบเป็นที่เรียบร้อยใน part หน้าเราจะมาใช้เจ้าคุณลุงคนใหม่กันนะครับใครที่อยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมสำหรับในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ